คลิปนี้เราจะมาประกวดแต่งตัวกันนะ
ใครแต่งตัวได้น่าเกลียดที่สุดก็ชนะไปเลย
พวกเราจะแต่งตัวได้น่าเกลียดขนาดไหนไปรับชมกันได้เลย
พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้เราจะมาเดิน Fashion สุดน่าเกลียดกันนะ
เย้
โดยปกตินะทุกคนครับเราแต่ง Fashion กันเนี่ยแล้วต้องแต่งสวยแต่งหล่อนะแต่ในครั้งนี้คือเราจะแต่งให้มันน่าเกลียดเว้ย
อะไรที่น่าเกลียดน่ากลัวเนี่ยของถนัดของเอเลี่ยนเลยเว้ย
โอ้ย ทำไมต้องโยนมาให้ฉัน
โอ้ยฉันว่าเอเลี่ยนนะไม่ต้องแต่งอะไรเลยเว้ยคนก็ให้5 ดาวแล้วอ่ะ
ว้าย
อ๋อย
ฉลามไหนว่าฉัน <laughs> เสียใจ
จะว่าไปนะฉันก็สงสารนะเอเลี่ยนนะโดนล้อตลอดเลยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาล้อเจ้ากบดีไหมอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยฉันจะมีอะไรล้อหล่อ perfect ขนาดนี้
เจ้ากบขาตะกแตนติดฟันนะ
เต็มเลยเต็มเลย
โอ้ไม่เห็นจะเจ็บเลยอ่ะหน้าตาก็หล่อเหมือนเดิม
โอ้ โอ้มาเลยเกาะหน้า
อะไรฉันไม่ได้เป็นคนมีปมได้แบบพวกนายล้อก็ไม่เจ็บหรอก เราไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนครับจะเป็นยังไงกับการประกวดน่าเกลียดนะทุกคนครับไปดูกันเลย
ไปเลย
ไปกันเลย
และตอนนี้ทุกคนครับเราเข้าสู่เกมแล้วนะเดี๋ยวเรามาดู Fashion รอบก่อนนะทุกคนครับมีประมาณนี้เลยแต่งให้ดูน่าเกลียดนะพวกนายดูสิ
โอ้
โอ้ยน่าเกลียดน่ากลัวจริงๆเลย
โอ้เด็กทารกน่ากลัวสุดๆ
พวกนายมาดูคนนี้สิทารกอายุ110 ขวบ
โอ้โหย
<laughs>
เป็นทารกที่เก๋ที่สุดในโลกนะคนนี้
เกิดมาก็น่าแก่เลย
แล้วพวกนายดูสิคนนี้ดูปกติสุดเห็นไหมได้คะแนนน้อยเลยเห็นไหมนี่
โอ้
สมควรแล้วเว้ยเพราะนี่คือการแต่งให้น่าเกลียดยังไงเล่า
ใช่ถ้ายิ่งแต่งน่าเกลียดน้อยนี่ยิ่งจะได้คะแนนน้อยอะเนี่ย
ตอนนี้ทุกคนครับเราก็เตรียมตัวแต่งตัวได้เลยนะโดยโจทย์ที่เราต้องแต่งก็คือนักวิทยาศาสตร์บ้านั่นเองนะ
โอ้
โอ้ยฉันพร้อมแล้วเว้ยฉันขอหาชุดก่อนเลย
ฉันหาชุดด้วยชุดคุณหมอ
หมอเกี่ยวอะไรกันนะวิทยาศาสตร์แฮะ
ฉันอยากได้ชุดกราวเหมือนคุณหมอ
อ๋อ
โอ้ยแต่ว่ามันน่าจะเหนียวน่าดูเลยนะเนี่ย
คนละกาว
นั่นแหละทุกคนผมจะแต่งแนวแบบว่านักวิทยาศาสตร์ที่แบบโมเดลทดลองและไม่ได้ดูแลตัวเองนะทุกคนดูซิเป็นไงบ้าง อ๋อหายนี่คือหน้านักวิทยาศาสตร์ของผมนั่นเองนะทุกคนดูดีมาก
หน้าคุณวิทยาศาสตร์
แล้วก็มาดูผิวตรงนี้ทุกคนขอดูผิวซิผมเอาประมาณนี้แล้วกันนะโอเคประมาณนี้เลยอันนี้คือโซนอะไรเนี่ยอ๋อสามารถปรับตัวได้นะครับนี่แบบนี้
โอ้โห
ตัวผอมตัวเล็กตัวใหญ่ปรับได้หมดเลยไหนลองไปดูดิไปหาเสื้อผ้ากันเลยทุกคนครับเพราะตอนนี้คือไม่เหมือนนักวิทยาศาสตร์นะครับเหมือนคนไร้บ้านนะครับตอนนี้
<laughs>
โอ้ส่วนมากนะวิทยาศาสตร์ไม่ใส่หมวกนะแต่น่าจะมีแว่นเดี๋ยวดูซิมีแว่นไหม ขอหาแว่นที่ดูดีเหมาะสำหรับนักวิทยาศาสตร์หน่อยอันนี้ได้ไหมนี่โอ้ยเราสามารถปรับได้นะทุกคนถ้ามันไม่พอดีนะ ประมาณนี้
ไอ้พวกนายฉันเจอหน้าเหมือน Skibidi Toilet เลยเว้ย
ว่าจริงอ่ะ
ตรงไหน
ตรงที่เปลี่ยนหัวน่ะ
โอเคเดี๋ยวฉันเข้าไปดูแล้วกันนะมีเวลาเหลืออีก80วิ
โอ้ยฉันยังไม่ได้ทรงผมเลย
อันนี้เป็นโซน VIP นะครับเราเข้าไปไม่ได้ต้องเติมนะเดี๋ยวมาดูเสื้อผ้าก่อนยังไม่ได้เลือกใส่เลยดูสีมาช้อปปิ้งดู ว้ยอันนี้ดูดีนะทุกคนเลือกมาก่อนเลยโอเคใช้ได้
พวกนายโจทย์คือนักวิทยาศาสตร์บ้าฉันแต่งตัวเหมือนคนบ้าเลยเว้ย
อ๋อคือตอนนี้มีแต่บ้าแต่เหลือแค่วิทยาศาสตร์ใช่ไหม
เออ นายเติมวิทยาศาสตร์เข้าไปด้วย
อันนี้ทุกคนใส่แบบนี้โอ้ของฉันมันดูเท่ว่ะแต่งออกมาเท่เฉยเลย
แต่งยังไงก็เท่อะเนี่ย
เออ
ไหนลองเอาแว่นออกดีเอาแว่นออกน่าจะดูเท่น้อยลงโอเคครับประมาณนี้
ฉันหาอะไรใส่ก่อนโอ้ไม่มีอะไรใส่เลยโอ้ไม่เวลาหมดแล้ว
อ่ะนะทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะครับว่าแต่ละคนนั้นเป็นยังไงเราสามารถเลือกท่าเต้นอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะตอนออกมานะเว้ย
โอ้
โอ้โห โอ้ยเนี่ยฉันใส่หัว Skibidi Toilet มาด้วยเดี๋ยวฉันให้ดูนะเว้ย
โอเคและนี่คือเหล่าหน้าตากรรมการนะครับดูน่าเชื่อถือมากแต่ละคน
โอ้หน้าคนกลางน่ากลัวมากเลย
มาแล้วคนแรกนี่คือใครใครก็ไม่รู้โอ้ฉันว่ามันเท่ไปไม่ได้ดูน่าเกลียดเลยอ่ะ
โอ้โห
ใช่
ด็อกเตอร์ออกโตปัสเอาไป1คะแนนไป
ฉันให้เลย2คะแนนสำหรับคนนี้นะไม่ได้ดูน่าเกลียดเกิน
ฉันก็ให้2ด้วย
มารอดูคนต่อไปนะคะผมนี่ยังไม่ใช่พวกเรานะโหดูคนนี้ก็เก๋แต่งคล้ายๆฉันเลยนะนี่โอ้ดูเท่แล้วไป 2 แล้วกัน
โอ้ย เขาแก่อย่างเดียวเลยอ่ะ
ฉันได้1พอ
ฉันไม่แวะไม่ชนะว่ะพวกนายเพราะว่าฉันดูเท่เหมือนแบบนี้เลยไง
ว่าจริงอ่ะ
โอ้โห
นี่ของฉัน
ว่า
ดูเป็นคนดีมากเลย
<laughs> ดูไม่ชั่วร้ายเลยอ่ะ
แน่ มองแค่หน้าพอหน้าก็น่าจะน่าเกลียดอยู่นะ
เอาไป2เว้ย
เออให้2ด้วย
โอ้โห คะแนนน้อยเกิน
หัวอยู่ไหนเนี่ย
อะไรเนี่ยหัวหาย
โอ้โหเหมือนจะมีอยู่แต่มันเล็กมาก
โอ้เอาไป1พอ
คนนี้ฉันใน2นะทุกคนครับดูน่าเกลียดในระดับหนึ่ง
ดูไม่เป็นนักวิทยาศาสตร์เลยเนี่ยของฉันน่ะ
พวกนายต้องรอดูของฉันเว้ย
ในดูของเอเลี่ยนทุกคนครับนี่เดินตัวเตี้ยมาแต่ไกลเอเลี่ยนตัวเต้นนี้ก็เต้นดี
นี่ล็อกล็อกแอนโล นี่นะอาจารย์
อ่ะฉันใน3เลยนะครับ
ฉันใน2นะ
ไหนเขาลองดูของฉลามสีโอ้โหย
<laughs> นี่แหละนักวิทยาศาสตร์บ้า
โอ้ยฉันว่าบ้าอยู่นะ
มาดูน่ากลัวมากเลยตัวนี้อ่ะไป2ไง
ฉันให้3เลย
อะไรกันนี่รู้สึกว่าโจทย์เนี่ยยังเป็นโจทย์ที่แต่งให้น่าเกลียดได้ยากนะเว้ยเพราะมันดูเท่นะ
ถูกต้องเลยจะเกิบ
ใช่ แล้วพอเป็นนักวิทยาศาสตร์มันก็ต้องดูเท่ด้วยอ่ะ
มาลองดูผลโหวตเลย
โอ้
ว้ายไอคนนี้ได้ที่หนึ่งได้ไงเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเราได้คะแนนเท่ากันหมดเลยนี่นา1 2 3น่ะ
เฮ้ยเออ
ไหนเอาที่1 2 3มานะ
ใช่11คะแนนเท่ากัน
โอ้โหส่วนฉันนี่คือได้แค่8คะแนนนะทุกคน
<laughs>
อ๋อจอที่ทหารมาพวกนาย
โอ้
เออ
โหทหารน่าเกลียดเหรอ
มาดูซิว่าหน้าตาน่าเกลียดพร้อมรับใช้ชาตินั้นเป็นยังไง
มาเลยฉันพร้อมแล้ว
เดินมาโซนหัวตรงนี้ก่อนทุกคนครับนี่หน้าโหดพอเป็นอาหารได้ไหมพอเป็นได้อยู่ใส่นี่ดูดีได้ไหมโอเคใส่ไว้ก่อนนะอันไหนไม่ใช้ค่อยถอดออก
โอ้ยมีหน้าที่เป็นแค่ปากอันเดียวด้วย
เดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้นะทุกคนครับตรงนี้คือเป็นโซนเหมือนอาวุธนะคะเราสามารถหยิบออกมาได้นะเวลาเราเดินแบบนะทุกคนไหนนี่ระเบิดหรอ
โอ้โห
โอเคถือไว้ก็ดีนะระเบิดกำลังหาชุดอยู่นะตรงนี้เป็นโซนอ๋อนี่เลือกใส่กางเกงได้นะทุกคนครับขอดูเสื้อสีมีเสื้อทหารเท่ๆไหม โอเคทุกคนครับเจอแล้วเสื้อทหารอันนี้โอ้โหทำไมมันใหญ่จังเลยนี่
ทำไมฉันแต่งแล้วมันเท่จังเลย
หรือว่าพวกเราแบบเหมาะกับแต่งเท่ๆวะนะ
เออนั่นดี
พวกนายอย่าแต่งให้เท่สิ
ไม่ได้ตั้งใจจะแต่งเท่เลยแต่มันเท่เอง
ขอเลือกทรงผมหน่อยทุกคนครับวันนี้ดูดีเราต้องเลือกอะไรที่มันไม่ได้เหมาะกับตัวเรามันถึงจะน่าเกลียดนะฉันว่า
ส่วนฉันต้องรีบหาเสื้อแล้วเนี่ยเหลือเวลาไม่มากแล้วเว้ย
โอเคผมประมาณนี้ก็โอเคอยู่ทุกคนครับมีอะไรอีกบ้างนะลองดูสิ เลือกปรับขนาดตัวเลยขอไปปรับขนาดตัวก่อนเวลาก็เหลือแค่60กว่าวินะคือ1 นาทีนั่นเองนะพวกนาย
ว้าว
โอ้โห
สวัสดีจะเกิบ
อ๋อหวัดดีโอ้ยนายดูเท่จริงอะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันทุกคนครับว่าของแต่ละคนจะแต่งแบบไหนนะไปดูกันเลยเวลาหมดแล้วตอนนี้กรรมการสุดหล่อเท่ของพวกเรา
คนซ้ายนี่อย่างเท่เลย
ว้าว
มา
ตัวอะไรอ่ะ
อ๋อคนนี้เรียกความน่าเกลียดจากฉันได้เคไป4 คะแนนเลย
เออฉันให้สีด้วยอ่ะน่าเกลียดจริง
โอ้ยส่วนฉันให้3เว้ย
ดูดิเดินดอกแดกแยกมาเลยอ่ะอะไรคนนี้นะทุกคนครับดูซิมันน่าเกลียดแค่ไหน โอ้เดี๋ยวดูที่อ่ะ
โอ้โห เออฉันก็ดูว่าธรรมดานะแบบนี้
โอ้เท่มากเลยเอาไป2ไง2ประมาณนี้
โอ้ถือค้อนไปด้วย
อันนี้ของฉันเองพวกนายถือระเบิดมาเลยเต้นด้วย เนี่ยเต้นโชว์เลยเนี่ย
โอ้ สไลด์มาเลยอ่ะ
เด้อ
โอ้ยเอาไป3เลยเว้ย
ว่าฉันให้สี่ฉันให้สี่
โอ้โหแจ๋วแหววเลยก็ดูน่าเกลียดใช้ได้อยู่ของฉันโอ้โหนี่อะไรอ่ะทำไมดูเท่ขนาดนี้
อันนี้เทเกินไปเอาไปหนึ่งพอ
ไม่หนึ่งพอมันเท่เกินไป
เฮ้ยรับไม่ได้กับความเท่
ใช่
จะมาหล่อในเวทีนี้มันไม่ใช่นะทุกคนครับไปเวทีอื่นเลยอ่อน
ออกมาท่านี้เลย
เฮ้ยฉันใน4เลยเว้ย
ฉันให้ความเท่เลยอ่ะสี่สี่
ฉันให้ไปเลย3 คะแนนนะทุกคนค่ะชุดเผื่อโตจริงๆคนนี้คิงฟลายนะทุกคนค่ะอันนี้ก็เท่อีกแล้วอ่ะ
เอาไปหนึ่งพอ
เนี่ยมันเท่เกิน
นี่ฉัน
โอ้โหเรียกใครมาเป็นหนอน
กระดึบมาเหมือนกันเลย
ไหนดูซิเอ้ยขอดูหน้าชัดๆหน่อย
เสีย นี่ อันนี้ อาจารย์
งั้นฉันใน3ละกันเอา โอ้ยขี่ม้าเลย
ไหนดู
ว้าวมีแต่ปากอ่ะ
โอ้โหนี่แบบน่าเกลียดบอกน่ากลัวนะเนี่ยไปสามแม่
ว้าวว้าว
มารอดูทุกคนครับว่าใครจะได้1 2 3นะมารอดูกันเลยตามนี้เลยนะ
โอ้
ได้อันดับ2เว้ย
โอ้ไม่นะทุกคนผมไม่ติดนะคะผมได้กี่คะแนนนี่เรามาดูสิ
เออฉันด้วย
ผมได้12คะแนนเองอ่ะเอเลนโหหลบหน่อยสิ
เออ
โอ้ยรู้สึกว่าฉันมีพรสวรรค์ในการแต่งให้น่าเกลียดนะเนี่ย
ไปรอดูโจทย์ต่อไปดีกว่านะคะเผื่อว่าจะเป็นยังไงนะคะโอ้หอย
โอ้ โห
กษัตริย์นี่คือก็เหมือนเป็นพระราชานั่นแหละแต่งพระราชาให้ดูน่าเกลียดที่สุดนะคะมาเริ่มแต่งได้เลยโอ้โหนี่คือแผงทองนะทุกคนลองใส่ดูดีได้ไหมโอเคเลือกมาเลยและนี่ก็เป็นเหล่าบริการมาด้วยในพระราชาต้องมีบริการนะทุกคน
ไอ้นี่ก็จะกบวะเนี่ย
อันนั้นนี่คือนายเหรอ
เฮ้ยพวกนายฉันว่าอันดับหนึ่งต้องเป็นของฉันแล้วเว้ย
อ๋อหอย
ขี้โมโอ้เวลาจะหมดแล้ว
อ๋อ no ยังไม่ได้ปรับตัวนี่
โอ้หมดแล้ว
อ๋อหอยผมได้แค่นี้นะทุกคนคะมาหอย
โอ้ย
<laughs> หิวโรตีเลยฉันนี่
ฉันโหวตสถานที่ได้ไหมเนี่ย
โอ้ยเล่ได้เป็นกรรมการด้วย
โอ้เยี่ยมไปเลย
กษัตริย์คนแรกของเรานี่เลยคนนี้ก็ถือว่าน่าเกลียดใช้ได้เอาไป3คะแนนก็ได้แอ
เอาไป 3โอ้ยดูแบบบ้าอำนาจมากเลยอ่ะ
กลางๆ
แต่ดูจากตัวนี่จะไปบ้าใครได้นี่
<laughs>
มาดูคนนี้เอาทำไมมีแต่ตัวเตี้ยๆ
มีแต่เตี้ยๆทั้งนั้นเลย
ใช่
คนนี้เอาไป2ทุกคนครับยังมีความเท่อยู่ด้วยนะ
ไม่เห็นน่าเกลียดเลยอ่ะ
ดูเท่ดูสุขุมอันนี้พระราชาเนี่ย
ใครนี่มันกล้วยหอม
โอ้ชอบว่าข้างหลังนี่ดูน่าเกลียดกว่าเยอะเอาไป1คะแนนพอ
เออให้หนึ่งพอ
มาลองดูคนนี้โอ้โหดูหัวเล็กมาแต่ไกลเลยคนนี้
โหแต่ตัวใหญ่มาก
อ๋อ โอ้ยก็ใช้ได้อยู่ฉันให้3เว้ย
เออฉันก็ให้ 3อ่ะโอเคโอเค
3 มาคนนี้เอพริลดิซี่นะทุกคนครับพระราชาของคนนี้เป็นไงบ้างโอเบกอะไรมาเนี่ย
โ
โอ้เท
โอ้
อ้ยมัน
่
โอ้ธรรมดาเกิน
ดูเท่เหลือเกิน
ไป1เลยเท่เกินมานี่คือฉันเองนะแต่งอะไรก็ไม่รู้มาเนี่ย
โอ้ ย
ไอ้นี่มันเหมือนเพนกวินเลยอ่ะ
โอ้ย เออพระราชาเพนกวินโอ้ยบริการ
โอ้ยฉันให้4 เลยเว้ย
เต้นเลยในโชว์
ฉันได้2พอนี่ของฉัน
โอ้โหเดี๋ยวมันเท่เกิน
วันนี้เท่ของนายอะเนี่ย สีเขียวด้วยเอา
ดี
เอาไป2แล้วกันเอา
ฉันให้1คะแนนมาเท่เกินเอเลี่ยน
เออ
มันดูเหมือนว่าเหมือนตัวโกงอะไรแบบนั้นแน่เท่มาก
เฮ้ยดิฉันเองเว้ย
อ๋อไหนดูสิ
เออขอดูใกล้ๆ
ก็ดูไม่ได้อะไรมากเอาไป2ไง
เอาไปสองพอ
มาแล้วทุกคนครับมาดูกันเลยนะคะว่าแต่ละคนจะได้คะแนนเท่าไหร่นะ
ขอฉันเถอะนะ
ให้ฉันเถอะ
มาลองดูโอ้โหย้
โอ จะกบดีด
ฉันโยนอันดับ3มันก็ยังดีติดครั้งแรก
ฉันได้9คะแนน
และทีมต่อไปทุกคนครับเป็นทีมสุดท้ายแล้วกันนะนักเพาะกายนะทุกคนต่อไป มาทุกคนมีเวลา200กว่าวิมาเลย
ลุยโลดโอ้โหเห็นชุดกล้ามแล้วโอ้โหจะเกเรเลย
เออ จะว่าไปนะผมเลือกแต่หัวตรงนี้ทุกคนครับผมจะลองไม่เลือกหัวนี้แล้วก็ลองไปเลือกแบบว่าเป็นหน้าตาดูนะไหนลองดูซิหน้าตาตรงนี้พอที่จะแต่งให้มันน่าเกลียดได้ไหมมันดูดีเกินไปมาแต่ละอันโอเคทุกคนผมคงต้องไปใช้หัวเหมือนเดิมนะเพราะว่านี่มันดูไม่น่าเกลียดเลยนะครับหัวนี่น่าเกลียดสุดอันนี้ได้ไหมนี่โอเคก็ดูได้อยู่ แล้วก็ตะกร้ามหัวดูเล็กๆหน่อยเพราะว่ากล้ามใหญ่เกินนะครับ
ฉันว่านะนายมีเหตุผลให้เอาหัวใหญ่นะเว้ยแบบเล่นกล้ามหัวไง
เออ
ใครบ้างเอาไปเล่นกล้ามหัวมาแล้วใครก็เอาเครื่องออกกำลังกายมา
ฉันเอง
เดินมาตรงนี้สีหาชุดสำหรับการแต่งตัวเป็นนักเพาะกายนักเพาะกายนะทุกคนครับก็ต้องมีแบบใส่กางเกงอะไรพวกนี้
คนปกติก็ใส่กางเกงจ้ะ
เออมา นี่เลยนี่เลย
นี่เลยจะกบดิอันนี้
อันนี้คือทั้งวิ่งทั้งเบรกเลยสุดยอดเลยเอเลี่ยน
ทุกคนเห็นฉันและใจเกเรแน่เลย
จนสุดท้ายนี้ทุกคนครับมาดูซิว่าผมจะติดอันดับไหมกับความน่าเกลียดครั้งนี้อ้าวหอย
โอ้
กรรมการมีผมกับฉลามนะครับไหนคนแรกเอาฉลามมาเลยแม่
ว้ายดิฉันเอง
แบกลูกตุ้มมาเลยอ่ะ
แบบ โอ้โหเอาไป3แล้วกันนะทุกคนครับ
โอ้ยหมดคะแนนเดี๋ยวนี้
เอาไปสามเอาไปสาม
หมดเดี๋ยวนี้
โอ้วิ่งมาเลยนะครับคนนี้
น่าเกลียดน่ากลัวฉันให้สีเลยเว้ย
ฉันได้3พอ
ใช่ฉันให้สามอ่ะมีแขนงอกบนหัวด้วยอ่ะ
นี่สินะใช้หัวออกกำลังกายด้วยอันนี้ตัวฉัน
เหมือนในบวมน้ำเลย
นี่ดูมีเหงื่อหยดด้วยเนี่ย
ฉันให้3เลย
เออกลางๆอ่ะฉันได้สามด้วยอ่ะ
อันนี้คือเดี๋ยวน้ำมองไกลนี่มันเท่เกินไปป่ะนี่
เออ
โอ้ยดูหน้าตา
ด้วยความที่หน้าตาดูน่าเกลียดเอาไป2 2แล้วกันนะ
เอออารมณ์อร่วยให้สองเลยว้ายได้ฉันอ่ะ
โอ้ เอเลี่ยนมาแล้วทุกคนครับดูออกกำลังกายหนักมาก
นี่เลยฟรีสไตล์นี่ถือไม้เทนนิสด้วยอ่ะ
โอ้โห โอ้ยเอาไป 3 เลย เล่นเทนนิส
เอาไป3ด้วยทุกคนครับทำทุกอย่างในเวลาเดียวกันเลยนะนายนี่ดูซิใครจะได้1 2 3นะตามนี้เลย
อ้าว
ฉันไม่ติดอันดับอะเนี่ย
ฉันก็ไม่ติดอ่ะ
แล้วฉันคือติดเฉยเลยนะครับดูได้10คะแนนนะ
โอ้ยฉันที่โหล
ที่3ได้8คะแนนเลยเนี่ยพวกเราก็ได้8คะแนนเหมือนกันเอเลี่ยน
เฮ้ยเออใช่
ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
ฉันไม่ชินเลยที่ต้องแต่งตัวน่าเกลียดแบบนี้